โพธิรักษ์ โพธิกิจ ฉลองสู่แดนทอง ห้าสิบปี โพธิกิจ พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์
เขียนป้ายมาใส่เลย สวนปันสุขเก็บได้ฟรี
ไม่มีผักชีเลย
มีแต่ผักบุ้งไง
ผักบุ้งไม่มีผักชี
ติดป้ายนี่กำลังดูว่าจะติดป้ายตรงนี้ตรงนี้ดี
อ่าติดตรงนี้แหละสวนปันสุขเก็บได้ฟรี
ถอนถอนบ่ได้บ่มาละถอนถอนถอนเอาเลยบ่ได้บ่
ห้ามถอนนะเก็บได้ห้ามถอน
ต้องเขียนด้วยบอกห้ามถอน
อ่าเก็บได้ห้ามถอน
ไม่งั้นนะครับเก็บใช่ไหมล่ะเก็บมันก็เก็บเก็บเก็บหมดเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวจะมีมีดมาแขวนไว้ด้วย
บริการทุกระดับประทับใจ
จะไม่เอาตรงนี้ยกให้เขาหมดเลย
เออ เอาเอาเอา
ดูไว้เฉยๆมา
เออดี
ไม่กล้ามาหยิบ
นี่ลูกมานี่มานี่ มามามา
โอ้เหนียวหิน
เอาอะไรล่ะเนี่ยเอาวงอะไรมาทำอะไร
เอาหินเจ้ามาหมดเลยนี่มีหินเจ้าเลย
ฮะ
อันนี้กันวัวกันอะไร
นั่นละก็เอาของเรามาหมดนั่นแหละ ดีดีเดี๋ยวเอามาใช้เหอะได้ประโยชน์เอาเลย
ป้ายเรื่องสวน
เออเอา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 
ผักบุ้งเริ่มโตแล้วค่ะ
เออนั่นแหละกำลัง
เอายอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วยกให้แล้วยอมแล้ว
อีกหน่อยก็สวย
ไม่มีเสื้อใส่แล้วเนี่ยคนข้างหน้าเนี่ยค่ะ
มีค้างคาว มีค้างคาวข้อไก่ ค้างคาวข้อไก่โอ้
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ยกมันไม่เหลวครับ ตัวนี้ท่าน
ฮะ
ท่านสามารถสั่งมาจากไหน
เออ ช่างไปหามาเว้ย
อ๋อของของแป้เปลี่ยนเก่านะคะหลวงปู่ของ
เหรอ
เก่าสมัยคุณคำนึงอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อเป็นคำหนึ่ง
เออเว้ยอุตส่าห์เก็บมาใช้งาน โน่นมันอยู่ข้างในเนี่ยมันเดินเข้าไปเอายังไง
เข้าไปกับ ไอ้นั่นเลย
เออ มันลึกเกินเอาไปไว้ริมๆตรงโน้นก็ยังดี เนี่ยไปไว้ริมๆตรงโน้นก็ยังดีไอ้นี่อยู่ลึกเกินเอาไว้ริมตรงนั้นก็เดินเข้ามา
ไว้ตัวนี้เลยอ่ะ
สะดวก
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ไว้ข้างหน้านี่ก็ได้
นี่ก็ได้ไม่ได้บังอะไร
เออมันไกลเกินอ่ะแหม
เฮ้ย
ให้เหมือนก็ยังไม่อยากให้อ่ะ
ยกออกมาปลูกผักได้ตรงนั้นน่ะ ยกออกมาปลูกผักได้
อ่ายกออกมาไว้ข้างๆนี่ก็ได้หรือข้างหน้านี่ก็ได้ ใช่ไม่กล้าเข้าหรอก เออ ยายเลย เออ
ไม่บังแล้ว
แต่คนก็ก็ไม่รู้นะนี่เราตัดแจกตัดแจกนี่คือปลูกขึ้นมาแล้วก็ตัดแจกได้ก็คุยคิดได้ไม่ได้ไปปลูกบ้างดิ จะได้ไปตัดแจกคนได้บ้างเออคนเรานี่ก็ช่างกระไรเนาะ มันไม่รู้อะไรซะเลยก็เห็นเห็นอยู่เนี่ยก็ตัดขึ้นใส่เนี่ยเอาแจกไปอ่ะ
แต่บอกก็ไม่เหลือเหมือนกัน
ก็ได้ไหมตรงไหนคะ
อย่าตั้งเลยมีคนเยอะ
ที่ไหนก็ได้ตางหน้านี่ก็ได้ข้างๆนี่ก็ได้ ข้างนอกๆนี่เขาไปอยู่ลึกแต่มันก็อยากให้โดยไม่อยากให้ยังไงคล้ายๆไง
ไอ้ไอ้ตอนนั้นมันล่ม
ทำสวยเกินเขาไม่ค่อยอยากเข้า
มันอาศัยร่มไม้ท่าน
มันสวยเกิน
อ๋อ
มันไม่มีร่มไม้เย็นๆผักมันเหี่ยว
อ๋อ
ก็เลยต้องพาไปหาร่มไม้ตอนบ่าย
ต้องทำทางให้มันเข้าไปดูง่ายๆหน่อยอ่ะ
อ๋อทางคุณไทยเขารับปากก็จะหินมาให้
เออถ้าเอาทางดีๆหน่อยก็ค่อยชั่ว
เนี่ยทำทางเข้าตรงกลาง
ทางนี้นะโหใครก็ไม่อยากเดิน
มันสวยเกินเขาไม่อยาก
อ่ามันไม่ไหวอะทางก็ไม่น่าเดินเออเอาทองคำมาเทเลย แล้วเดินเข้าไป
ถ้าถ้าเอาไว้ริมๆมันไม่ถ้าเอาไว้ตรงนี้ก็ได้แต่ว่าทำที่บังแดดตอนบ่ายอ่ะ
อ่าได้ได้
เพราะว่าบ่ายแดดมันแรง
ได้ได้ได้นานานาก็คิดเอาโอ้ยเรามีความคิดไม่เป็นไร
แดดมันแรงมาก
เออ เออเดี๋ยวตั้งใจจะกินซาคาฮารีหน่อย
กินแล้วสวยด้วย
เออแล้วจะเจรจานิ่มดูดิ ขอกินซาคาฮารีให้เป็น
ในอยู่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเจรจาได้เลย
ให้ไปกิน เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอกินซาคาฮารีให้เป็นเป็นกิจจลักษณะดู
ต้องไม่ให้กินอย่างอื่นด้วยนะ
อ่า
กินสักกะลี
เออนั่นแหละ เออ
กำหนดกี่เดือนครับ มันบ่แซ่บแน่บ่แซ่บแน่
เออดู แซ่บไม่แซ่บมันไม่มีปัญหาหรอกผมไม่มีปัญหาเรื่องแซ่บไม่แซ่บหรอก
อย่าเผ็ดแล้วกัน
เออ กินเขาให้มันเป็นกิจลักษณะเพื่อยืนยันว่าพิสูจน์ว่าเราไม่ได้รังเกียจอะไรหรอกแต่ว่า มัน โฆษณามากไปอ่ะ
เกินจริง
เออ เออ
กินแล้วมันต้องหายไอด้วยนะบอกกินเป็น
อ่า
เดือนให้หายไอด้วย
อ่าอ่า พิสูจน์เขาให้ยืนยันเลย ถ้าดีจริงๆจะได้ขึ้น อ่าบอกว่า ชาวโศกต้องกินซากาฮารี ขึ้นในอย่างนี้เลย เหมือนกับชาวโศกทำเจมาสำเร็จแล้วอ่ะ
ถ้าบ่ดีเด้อถ้าบ่ดีเฮ็ดจังได
อ่า ถ้าไม่ไม่ดีก็จะล้มเลยบอกว่า
ทางเหนือชอบ
พิสูจน์แล้ว อย่าเลยพิสูจน์แล้ว
แล้วต้องฮารา
ไม่ได้เรื่อง
ไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะที่บอกว่า คุณจะไปทำให้ใครกินที่สาขาน่ะ
นั่นนั่นนั่นได้ได้ช่องแล้วได้ช่องแล้วได้ช่องว่างแล้ว
ทำไปเลย ไปทางไหนคะ
ครับเนี่ยอันเนี้ย
ขึ้นนี่ดีกว่า
สาขาฮารีไหมคะ
โอ้ยเมื่อยแล้ว
เรียนสาขาฮารีก็เลยค่ะ
หมดแรงแล้ว
หมดแห้งแล้วเว้ย เอ้ย เอ้ยแสดงว่ามา เขารู้เลยว่ามาแล้ว เสียงมา โอ้ ไอ้นั่นยังไม่ใช่ของแท้ ไอ้นี่ของแท้
เฮ้ยไปหาใบเซ็นสัญญามานี่จะกินสากาลีแล้วใบใบเซ็นสัญญามาเซ็น
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อ่าใบสมัครมาใบสมัครทันแล้วเนี่ย ยังหัวเราะยังหัวเราะยังไม่เชื่ออีก
ก้านอะไร
จริงจริงจริง จริง แต่ฉันสักหาดีแล้ว
เออเป็นสูตร
อ่าเอาให้เต็มที่เลย
ไปเซ็นสัญญามาเซ็น
โอ้โหมาทำโต๊ะสแตนเลสเอาไว้ข้างนอกนี่ด้วย
นี่นี่องค์นี้เนี่ย
อะไรเดี๋ยวให้ลงไม่ล่มมาทำสัญญากัน
เอาองค์นี้เอาองค์นี้
เอาเอาเอาเลยเอาเลยไม่เป็นไร
งดงดอาหารอย่างอื่นก่อนนะ
เออ รับรอง
ที่นอนหลับ ที่นอนหลับ
แล้วก็ตรวจเลือดไว้ก่อน
อ่าให้มันรู้กันไปสิโอ้โหเป็นอะไรไป
ก็มีวิทยาศาสตร์ที่ แต่น้ำตาลน่าจะลดนะกินซาคาลีเขาบอกว่าพุทธธรรมมาถวายทุกวันเลย
เออ
แต่ไม่ค่อยฉันไงก็ให้ถือถ้วยไง
ก็ไม่เคยฉันไงตอนนี้ตั้งใจฉันให้เขาหน่อย
ถึงจะได้
อ่า
แล้วทุเรียนล่ะ ทุเรียนไม่ใช่ซาคาลี
ทุเรียนก็ ทุเรียนมันก็ของเคียงข้างเคียง
ไม่ได้ทุเรียนไม่ใช่ซาคาลี
เฮ้ยทุเรียนเอามาทางนี้ทุเรียนเอามาข้างล่างเอามาข้างล่างทุเรียน
เออ เอ้ยทุเรียนมันของเคียงของเคียง
ทุเรียนมาให้ท่านปัจฉากิน
เอ้ยทุเรียนออเดิร์ฟทุเรียนออเดิร์ฟโอ้โห
เดี๋ยวผิดสัญญาต้องเป็นอาหารหลัก
โอ้ยเดี๋ยวมันก็หมดฤดูกาลทุเรียน มันใหม่จริงๆเลย จ่ายไปตั้งสามล้านแปด
สี่ล้านหนึ่ง
เฮ้ยไปพูดเขา ไปว่าเขา
ไหนใครพูดภาษาจีนได้มาคุยกับรถคันนี้หน่อย
<laughs> มีหมด พวกอโศกเนี่ย อะไรอะไรของเขาเนี่ยยังไงเรามีหมด ขนาดรถแบ็ค้โฮ
โอ ยรถคันนี้สิบเอ็ดแต้มเนี่ย อ่า
รถแบ็คโฮแปดร้อย
อ่า
ยังมีเลย
หก
ที่อื่นก็ไม่มีได้ง่ายๆแบ็คโฮแปดร้อยอ่ะ
สองหก สองหกสามสิบเอ็ดแต้ม
ที่นี่มีหมด แปดร้อยสี่ร้อย อะไรเงี้ย เดี๋ยวมีเครื่องบินนะครับไม่เป็น
หน้าตาดีนะ
อืม
หน้าแหลม
มันวิ่งได้บ่น่ะ
ปกติ
วิ่งได้บ่
มันใหม่จริงหรือเนี่ย
สตาร์ทติดหรือเปล่า
ฮะ
ใหม่ใหม่ใหม่ของจีน
ใหม่จริงเหรอ ฮะ
สตาร์ทติดไหมครับเนี่ย
เขาเอามามันก็ต้องเอาขับลงได้มันก็ต้องต้านได้สิ
ให้ให้หมอนั่นน่ะขึ้นนั่นน่ะขึ้นขับก่อนเนี่ยนะหมอเหลืองๆอ่ะ
เดี๋ยวก็ดีเลย
เอามาแล้วแล้วซ่อมยังอ่ะ โอ้ยที่นี่ซื้อแต่ของมาซ่อมเว้ย อ่ะ
เติมน้ำมันโรงงานอย่างเดียวครับเพื่อนไหม
โอ้โห ชื่อว่าเจ้าของเลยเหรอ โอ้โหเว้ย
ผมมาดูแล้วมันหล่อมากเลยนะรถคันนี้
โอ้โห
เป็นชิ้นแรกครับของใหม่เป็นชิ้นแรกมือหนึ่ง
โอ้โห มันใหม่จริงเหรอ
ใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ครับ
พ่อครูมาดูเลขยี่สิบหกตันเนี่ยพ่อครูผมนี่ย่างเขายี่หกสิบสองพ่อครู หกสิบสอง
ไอ้มันหกสิบสามนี่
จิตใจเลย
แต่ว่าข้างหน้ายี่สิบหกตัน
มือหนึ่งเลยเปล่า
เลย
ธรรมดาที่ไหนมือเดียวเลย
รู้แล้วว่าใครยึดรถไว้
ของไม่แท้หรอกไม่ซ่อม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาเรียกว่ารถหรูนะ
ของไม่ซ่อมนี่จะไม่ของแท้อะไรไป มันต้องเอามาเราต้องมาซ่อมก่อนนี่มันที่ของแท้ ไม่เอา ปีนกันไปแล้ว
ขับเลยขับออกไปเลย
โอ้ยพูด
แน่ให้เจ้าปูนนู้นให้คนนู้นน่ะขับ
นั่นขับมา
เฮ้ย
ปูนจอง น้ำปูนจอง
โอ้ยรู้ชื่อตัวเองแล้ว
รู้รู้
ปุนเหรอรู้ชื่อตัวเองแล้วเหรอ
รู้
ฟังเสียงได้แล้ว
ยุงกับยุงกับแก้นกับแก้นกับแก้ม
ตาไม่ขาวแน่นอนครับตาดำ ตาไม่ขาวแน่นอน
เต็มเลย
ตาดำเต็มเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใครยังไม่ถ่ายมา
เรายังไม่ถ่ายเลยวันนี้ โอ้เด็กหญิงปุ่นมาด้วย
มาถ่ายมาถ่ายข้างล่างมาถ่าย
ยืนข้างหลังงานเข้าวันแรก งานเข้าวันแรกนะ
งานเข้าอีก
เดี๋ยวทัวร์ลง
ใครอีกอ่ะ
อ่าหนึ่งสองสาม
นู่นนู่นมองกล้อง
ถ่ายออกแล้วยกมือขึ้นครับทีมงานยกมือขึ้นเตรียมมือเตรียมมือครับเตรียมมือ
เอาเอาเอา
คุณมองกล้อง นู่นนู่นมองกล้องนู่น
คุณ คุณพ่ออยู่นี่ ชอบเสียง
อ้าวเรียบร้อย
เป็นรถใหม่คันที่สองของอโศก แรกอยู่ปฐมอโศกปีที่ศูนย์เจ็ด นั้นรถใหม่เลยนะ
เล็กสุด
สี่แสนกว่านะ คันนี้เป็นคันที่สองมาอยู่บ้านราชนี่นะรถใหม่ของชาวอโศกคันที่สองนะเนี่ย งั้นไม่เคยมีนะรถใหม่ มีแต่มือสอง
ลงไปขนาดนี้ไม่ยุบเลย
ก็บดกันขนาดนี้มันยุบอะไรแล้ว ค่าน้ำมันบดเนี่ยมันจะเสียค่าน้ำมันตั้งเท่าไหร่ บดอยู่นั่นแหละ ยี่สิบหกตัน โอ้อะไรเนี่ย ที่ไข่
ปลูกที่ไหนภูเขาไหนภูเขา
ก็ไปกิน
ไปลงไปลงไป จีบเลยบอกห้าตันเลย
มาให้เราแป๊บนึงค่ะกำลังเดินทางมา
โอ้ยโรงสีใหญ่ใหญ่แต่มืดมืดเว้ย เออ โรงสีบอกใหญ่นั่นแต่มืดพะโลเว้ย
อ๋อเนี่ยที่เห็นนี่ก็
โรงสีบอกใหญ่เนี่ยมืดพะโลเว้ย
เข้าช่องนี้ได้ ไป ถ้ารถพิกอัพก็ได้ตันกว่าสองตัน ไม่ถึง ตันนึงก็ได้รถพิกอัพวิ่งปุ๊บเลย ถ้า สองตันก็ต้องหัว
ก็ถามเจริญโภคภัณฑ์เขาบริจาคเท่าไหร่ถ้าเขาบริจาคตันหนึ่งเราก็บริจาคสอง
เขาบอกเขาคิดดูก่อน โอเคเหมือนเล็ดบ็อกเกอร์ครับ
เพเพ
เพเพ เปิดหน้าครับ
เปิดหน้าเลยเพ
ยังไม่สีขาว ไม่สีแล้วไม่สีแล้วเหรอ
สามร้อยตันยังไม่ อ๋อยังไม่สีสามร้อยตันสีแล้วประมาณสามร้อยตันนะคะ
โอ้ยถ้างั้นบริจาคสองร้อยตันเลย
สองร้อยห้าสิบดี
อ้าวก็โควิดมันก็ต้องหนักนะดิ
นี่ค่ะแค่เปิด
แล้วมีประมาณไม่ถึงตันค่ะอย่างว่าไม่ถึงตันประมาณ
ถ้านั้นก็ต้องสีใหม่
ข้าวสาร
โอ้ถ้าบ้านราชมีอย่างนั้นนะรับรองเลย ที่ต่างๆที่ต่างๆตามมา ต้องมากกว่านั้น
อ๋อถ้าข้าวพิเศษก็ประมาณร้อยตัน
ธรรมดาประมาณไม่น่าถึงสองร้อยตันนะถ้ารวมหมดสามร้อยตัน
มันจะมีข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วข้าว
โอ้ยถ้างั้นบริจาคไปเลยสิบตัน ทำไม
สีไม่ทัน
มารู้ซะบ้าง
สีสิบตันนี่ใช้เวลาสีนานเท่าไหร่
วันเดียว
<laughs>
วันเดียว
ไม่ได้สิบตันไม่ไหวเราสิบตันได้หรอก
อันนี้ข้าวสารปกติข้าวพิเศษไรซ์เบอร์รี่
เอาไรเบอรี่เลยไปให้อ่ะ
กขสี่สามเลยท่านข้าวรสความ
ของดีๆสิบริจาคเอาของดีๆ
ของ ของบริจาคเราต้องบริจาคดีๆของกินเองก็เน่าๆก็ได้
มาฟัง ท่านบอกของบริจาคให้ดีๆ
ทำเป็นข้าวซ้อมอะไรนะท่านเพราะข้าวขาวไม่มี
ก็ของบริจาคไปของที่ไม่ดีเขาก็ว่าเราเท่านั้นเลย ของบริจาคก็ต้องดีๆสิ อ่าของกินเองเน่าๆยังไงก็กินได้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ คุณแม่คะนิมนต์ข้างนอกเลยค่ะข้างในหลวงพ่อจะคันตา
โอ้สิกมามาเร็วมาก
เดี๋ยวนี้ยุคนี้มาช้าที่ไหนยุคนี้มันมียุคเร็วๆ ขนาดรถบดยังวิ่งเร็วเลยเดี๋ยวนี้
ดีมาค่ะจะกลับแล้วเหรอคะ
นิมนต์
อะไรเพิ่งมาถึงจะให้กลับแล้ว
กทมขอ
กทมขอ
ผู้ชมผู้ว่ากทม
เอาทำไมเขา เขาจะล็อกดาวน์
โอ้ย
เสียงมากว่า
สนิทกับเราอยู่แล้วค่ะตั้งแต่มาสนามหลวงผู้ว่าสนิท
ผู้ว่าน่ะ
รู้ว่า
นี่ก่อนแล้ว
ข้าวข้าวที่ไหนดีที่สุดก็ต้องข้าวบ้านลาด
คือคือวันวันพรุ่งนี้ค่ะที่ที่กรุงเทพเหมือนล็อกดาวน์เขาไม่ให้คนเคลื่อนที่แล้วก็คนใครเจ็บป่วยถ้าเบื้องต้นเนี่ยเขาให้อยู่กับบ้าน home quarantine
เราต้องส่ง
เราก็จะส่งข้าวส่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยกทมต้องรับผิดชอบดูแลเรื่อง
อ๋อต้องเป็นโรคของกทม
ใช่ค่ะ เขาต้องทำอาหารส่งคนที่แบบว่า ป่วยน้อยๆแต่อยู่บ้านอะไรเงี้ยกทมต้องรับผิดชอบ
เขาขอมา
เขาเลยขอมาเท่าไหร่นะคะขอเท่าไหร่
เขาไม่ได้ไปขอเท่าไหร่หรอกเราต้องหาก จะให้เขา เขาเพียงแต่เปรยๆว่าขอบริจาคโควิด เราก็แสดงตัวไปเลย
ว่าแล้วแต่จะให้ ขาวก็ขัดได้ลงสีเราก็ขัดได้
ไม่ หมายความว่า
แต่ว่าเราจะเอาข้าว
คือทางกทมเขาต้องการเราก็ต้องไปส่งเขา
ที่ถามให้
ก็ไม่ไรเราจะ เราจะสีขาวขาวไปก็ได้สีขาวกล้องก็ได้ไม่ไรสีขาวขาวเราก็ได้ ลำของเราดีๆ
อ๋อ
สีขาวขาวเราก็ได้รำของเรา เอาข้าวถุงให้เขาไป เราก็ได้รำ
อ่า
เพราะแล้วแต่เขาต้องการข้าว
อ่าอ่า
เราถ้าเราไม่ขัดออกมันก็เป็นข้าวกล้อง
ได้ได้ได้
แต่เขาต้องเอาขาวก็เอาขัดข้าวขาวให้เขาเราก็ได้รำ
เราแจ้งแจ้งทางทาง เรื่องขอรับ เดี๋ยวทางนี้ทางบ้านราก็จะมีบางส่วน
ตกลงสิบห้าหรือยี่สิบ
อะไรนะคะ
จะกำไรได้สิบห้าหรือยี่สิบ
อ่า
ถ้ารถเราอ่ะเที่ยวหนึ่งก็ได้สิบห้าตันค่ะ
อ่า อ่า
เออนั่นแหละ
แล้วเพิ่มประสานตรงไปที่อาจารย์
เออ ให้ให้เป็นราคากำไรอยู่แล้ว
อาเปิ้มก็บอกเขาจะบอกไปทางเครือข่ายต่างๆด้วย
อืม
ช่วยกัน
ไม่เลย
สงสัยต้องอีก
ใช่ร่วมมือกัน
อีกหลายเที่ยวละไม่ได้เที่ยวเดียว
เลยฮะ ให้มันรู้สึกว่าคนจนจะเลี้ยงมันจะต้องเป็นคนการช่วยคนด้วย
บ้านลาดบ้านลาดต้องสีไปให้ไหมคะท่าน
เบนเบนเบนอยู่นี่
ฮะ
บ้านลาดต้องสีไปให้ไหมคะ
เบน
เอา เวลาก็ต้องเอาด้วยที
อ๋อตกลงเอาข้าวขาวหรือข้าวซ้อมยังไงคะ
ไม่ยืดเลย เอาไงดี
ก็เป็นจากมันลาดนี่แหละทำไม
เอาเครดิตแล้วเนอะเขาซ้อมก็ได้
เขาซ้อมเขาซ้อมค่ะมาค่ะเขาซ้อม
ข้าวซ้อม
เออ
ขนาดได้
ของบ้านลาดนะหอมเขาซ้อมนี่
เครดิตข้าวซ้อม
จากมันลาดนี่แหละ
กี่ตันดีคะ
มาเลย
ก็ถามเขาดูทนนถามเขาดู
บอกแล้วเสียกำ เสียกำไรเท่าไหร่
นะบอกมาเอากี่ตันบอกว่า
น่าจะทยอยไปเนาะ
ทยอยดีกว่าค่ะ
ทาง อาเปิ้มเขาก็เขาเขาคงช้ากว่าเรา
ติดต่อทางอาเปิ้มนะคะ
เราน่าจะไวกว่า อาเปิ้มเขาแบบเขาขอทางเครือข่ายมา ทางเราน่าจะไวกว่า
ถ้ารถเราก็ได้
ก็ได้ติดต่อกันก็ได้เชื่อมโยงถามเพิ่มทำอะไรให้มันรู้ทั้งหมดเลย
สิบถึงสิบห้าตันเนี่ยค่ะรถเราเที่ยว
อาแซม
ถามไปเลยท่านจะได้มีเวลา
มาดินไทยพูดนะ
ใช่ใช่
อาแซม มาอยู่กับพ่อท่านเนี่ยได้ยินข่าวว่าทางกทมเขาขอข้าวเหรอ
ไม่มีนะขอข้าวมีแต่ขอไข่ขอขวด
ขอใหม่นะคะมีขอ
อ่า
นะครับ เขาก็เลยขอ อ่าขอขอสนับสนุนไปทางวัดให้ช่วยจัดสถานที่นะครับ
จำนวน
วัดอินทร์เขาก็รับจัดสถานที่ แล้วตอนนี้พวก
อ่า
พวกไอ้สิ่งของพวกหมอนพวกมุ้งเขาก็ไปขอตามที่ต่างๆครับ ตอนนี้ก็เหลืออาหารก็เลยขอข้าวเรา <laughs> ไอ้อีกสองวันเขาบอกว่าอีกสองวันก็ได้ช่วยพิจารณาหน่อยว่า
เหรอ อ่า
เอ่อควรจะ มอบให้เขาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรา
เขาเอาเท่าไหร่
ข้าวสารนะครับ เดี๋ยวเขาไปหุงกันเองนะครับ
อ่ามันได้เป็นสิบสิบตันน่ะ
ไม่เยอะแล้วมั้ง
อ่า
มัน
ก็ไม่น่าจะเยอะแต่ว่า
ของเราจะมีเครือแห่ด้วยมีเครือแห่เราถามเขาเลยเขาจะเอาข้าวขาวหรือข้าวกล้อง เราทำ
ข้าวสารครับพ่อท่าน
เขาจะเอาเอาเขาเขาสารนั่นแหละมันขาวขาวหรือกล้อง
ข้าวสารอยู่แล้วมันมีข้าวสารขาวข้าวสารข้าวกล้อง
อ่า
ข้าวซ้อมมือ
เราก็จะทำไปให้
เอาหมดนะครับ
เอาหมด
ก็ได้แล้ว
ถ้าเอาไปเยอะมันมันมีที่เก็บเปล่า
แต่เนี้ยเป็นเราเราอ่ะ
ใช่ใช่มันไม่ควร
เราไปสิบสิบตันอ่ะ
ก็สารเราซื้อข้าวกล้องเราก็รู้
มันไม่ควรจะเยอะเดี๋ยวผมถาม
เราจะทยอยไปไหมถ้า
ได้ครับ
อาจารย์ลองประสานดู
มันควรจะทยอยอะเพราะว่าคนที่อยู่ในวัดเนี่ยก็ไม่น่าจะเยอะมากนะครับเพราะว่าที่เขาก็จำกัดรักษาระยะห่างด้วย
อ่า ใช่
บอกมาเท่าที่ต้องการจะแจ้งความจำนงมา คิดว่าเรา support ได้ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ก็มา
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ
อืม
แล้วนั้นเราก็ส่งตรงจากบ้านลาดไปเลยไปให้ที่ที่วัดอินเลย
อ่าอ่า อ่า
อ่า
มันเป็นเวลาและเป็นโอกาสที่เราจะได้ทำงานจะได้ กอบโกยกุศลเนี่ยกอบโกยกุศลเต็มที่เลยแล้วก็ กอบโกยบุญด้วย ถ้าเราเองเราได้แหมนี่จะได้ละลดกิเลสเนี่ยโอ้โห พวกหวงแหนจะได้ ดิ้นพลาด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 ด้วย
ครับครับครับ
<laughs>
เออไม่วาง มีอีกอีกทางหนึ่งนะ อาแซมเมื่อกี้ประสานไปทางอาเปิ้มด้วยอาเปิ้มเขาก็จะบอกเครือข่ายอีกที เพราะนั้นอาจจะไม่ใช่เที่ยวเดียว
ใช่มันถึงเวลานี้มันควรแบ่งปันกันกินอย่างยิ่ง
เราก็ ลองดูเขาว่าเขาดูประเมินเขาคงไม่ใช่แค่อาทิตย์เดียวจบหรอก
เอามาเลยของเรามีเคยแหมีอีกมีอีกเคยแหเดี๋ยวเอาเคยแหมาแล้วก็
อีกนาน อ่า
ยาว
อ่าอาทิตย์ละครั้งหรือว่ายังไงก็ว่ามา
ทยอยไปก็ดีนะ
อืม
ได้ครับได้ครับ
แบบเราก็ซื้อใหม่ๆ
ถ้าทยอยไปก็จะได้เที่ยวละสอง
ครับครับครับขอบคุณครับท่าน
อ่า
ทยอยไปก็จะ
ครับ
สาธุ
ได้ข้าวใหม่ๆ
เรื่องแจกพวกเราคึกคัก
อืม ตื่นเลย
มันเป็นเรื่องสนุกของพวกเราไง
สนุกมากเลยได้ยินแล้วคึกคักกันมากเลย
อ่าเรื่องไปแจกแล้วมันสนุก
สนุกจริง เรื่องขายนี่เงียบๆกัน
อ่าถ้าใครขายก็ไม่ไม่จะฮือฮาอะไรถ้าแจกก็โหคือคักคือคัก ตื่นเต้วตื่นเต้ว
เป็น น้ำใจ ไหลเจือเอื้อเพื่อคนยาก